นี่ทุกคนเชื่อไหมว่าต้นเข็มมันสามารถปลูกในน้ำได้ จริงๆนะ ไม่ได้โม้ นี่ไงทุกคนทำให้เห็นกับตาเลย เห็นไหมล่ะมันปลูกในน้ำได้ กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ ทุกคน sarathai เชื่อว่าหลายคนเลย ที่รู้ว่าดอกเข็มเนี่ยมันมีหลายสีหลายชนิด แล้วรู้หรือเปล่าว่าต้นเข็มมันสามารถปลูกในน้ำได้ เชื่อไหม เชื่อหรือเปล่า นี่เลย มาดูนี่ จริงๆนะ ไม่ได้โม้ มาดูเลย นี่ไง วันที่1เริ่มต้นด้วยวิธีการตัดกิ่งส่วนยอดติดดอกมาด้วย ของเข็มม่วง นำมาแช่ในน้ำ ก็แค่นำน้ำเปล่า หรือว่าน้ำสะอาดนั่นแหละ เอามาใส่ขวด แล้วก็นำกิ่งเข็มที่เราตัดไว้ ลงไปแช่ในน้ำ ให้ติดข้อมันด้วยนะ ให้ข้อมันอยู่ในน้ำด้วยนะ สักข้อสองข้อ หลังจากนั้นก็เอากระดาษทิชชู่อุดปากขวดไว้แบบนี้ เลือกกิ่งส่วนยอด ติดดอกมาด้วย ติดใบมาสัก 2-3 ใบ แล้วนำมาแช่น้ำแบบเนี้ย เจ๋งมาก ดูสิ เนี่ย แช่ไว้ในน้ำแบบเนี้ย คอยหมั่นเติมน้ำนะคะ ให้น้ำเขาท่วมข้อ สักประมาณข้อหรือ2ข้อนะคะ อย่าปล่อยให้น้ำมันแห้งนะ ต้องหมั่นเติมน้ำ ไม่เกิน 20 วันนะทุกคนดูสิ รากขาวๆเต็มเลยอ่ะ โอ้ แปลกจัง มันปลูกในน้ำได้จริงๆด้วยนะ ไม่ตายด้วยดูสิ โห รากเยอะมากอ่ะ ทุกคนสังเกตดูดีๆ มันมีหน่อเล็กๆขึ้นมา2หน่อด้วยนะ โอ้ ดีจังเลยอ่ะ แล้วมันมีใบเพิ่มขึ้นมาด้วยดูสิ แตกยอดใหม่ด้วยอ่ะ โห นอกจากไม่ตายแล้วเจริญเติบโตใช้ได้เลย แต่ถึงจะยังไงอ่ะ ก็สงสารนางเนาะ นำนางไปลงดินเถอะ ปลูกด้วยดินร่วนที่มีธาตุอาหารสมบูรณ์เนาะ นางจะได้ออกดอก นางจะได้มีการเจริญเติบโตที่เต็มที่เนาะ ก่อนอื่นเรามาดึงกิ่งออกจากขวดก่อนค่ะท่านผู้ชม ที่เห็นสีขาวๆเนี่ยนะคะ มันคือกระดาษทิชชู่ค่ะ เราใช้อุดปากขวดไว้นั่นเองนะคะ ตอนที่นำกิ่งที่ยังไม่มีรากมาแช่น้ำนะคะ ตอนนี้ต้องดึงกระดาษทิชชู่ออกก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่ากิ่งมันสมบูรณ์แค่ไหน ไหนลองเทสดู โอ้ว้าว รากดีงามมากเลยค่ะ แล้วก็มีหน่องอกขึ้นมาจากกิ่งเพิ่มเติมด้วยนะคะ โอ้นี่ไงมีหน่อเต็มเลย แล้วก็มีใบอ่อน มีใบเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ โอ้เป็นกิ่งชำน้ำที่สมบูรณ์มากๆเลยค่ะทุกคน ถ้าอย่างนี้นะคะ มันพร้อมที่จะ ลงดินแล้วค่ะ เราจะต้องนำเขาไปปลูก ลงดินนะคะ มันจะได้เจริญเติบโตดีกว่านี้ค่ะ เท่าที่เราสังเกตนะคะ จะเห็นว่ารากเนี่ยยาวแล้วก็แข็งแรง 1,000,000% แล้วค่ะ หรือความยาวของรากสักประมาณ 2-3 เซนก็ใช้ได้แล้วค่ะ แต่อันเนี้ยโห ยาวแข็งแรงสมบูรณ์มากเลย แล้วก็มีรากฝอยแตกแขนงออกมาเยอะแล้วค่ะ ดังนั้นเราจะทำการ ย้ายจากปลูกในขวดน้ำไปปลูกในกระถางที่มีดินร่วนผสมกับปุ๋ยคอกนะคะ แล้วก็สตาร์เคิลจีค่ะ เป็นสารป้องกันแมลงนะคะ ซึ่งกระถางที่เราเลือกมาปลูกเนี่ย มันจะต้องเป็นกระถางที่มีการระบายน้ำนะคะ ก็คือกระถางที่มีรูค่ะ ดินที่ใช้จะต้องเป็นดินที่ระบายน้ำได้ดีนะจ๊ะ ส่วนเรื่องขนาดของกระถางที่จะนำมาปลูกเนี่ยนะคะ มันขึ้นอยู่ที่วัตถุประสงค์นะคะว่าต้องการจะปลูกใส่กระถางใหญ่เพื่อให้ได้ต้นใหญ่ หรือจะทำเป็นต้นไม้จิ๋ว คือปลูกลงในกระถางจิ๋วอะค่ะ แล้วเลี้ยงเป็นต้นไม้จิ๋ว จะลองดูค่ะ เพิ่งทำครั้งแรกเหมือนกันนะเนี่ย คือด้วยความที่มีพื้นที่จำกัดอะนะคะ และที่สำคัญก็คือต้นใหญ่อะ มีเยอะแล้วค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูตอนท้ายๆนะคะ ครั้งนี้ก็เลยจะทำเป็น ต้นไม้จิ๋วกับเขาซะหน่อยค่ะ ดูซิว่าผลมันจะเป็นยังไง เราจะปลูกต้นไม้จิ๋วจะรอดหรือร่วงค่ะ เนี่ยนะทุกคน เคยได้ยินมาหรือว่าเคยเห็นบางคนนะคะ เขาใช้วิธีการตัดกิ่งแล้วเอาไปจุ่มน้ำยาเร่งราก แต่อันเนี้ยจะบอกว่าไม่ได้จุ่มอะไรเลยนะ แช่ในน้ำเปล่าล้วนๆเลยค่ะ เอาละ เรื่องต้นไม้จิ๋ว เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะคะว่าผลเป็นยังไง แต่ที่แน่ๆก็คือ เห็นไหม เรามีต้นใหญ่นะ ต้นใหญ่กระถางใหญ่ พุ่มใหญ่ก็มีค่ะ เนี่ยแหละ เด็ดมาจากตรงนี้ล่ะค่ะ เอาไปทำต้นไม้จิ๋ว เป็นไง พุ่มใหญ่เนาะ จะบอกทุกคนว่าเข็มม่วงเนี่ยดอกสวยมาก ใครเดินผ่านไปผ่านมานะชมกันทุกคนเลย อยากรู้ไหมว่ามีวิธีการดูแลยังไง การดูแลต้นเข็มม่วงให้สวยงาม แล้วก็ออกดอกสะพรั่ง ก็ไม่ใช่เรื่องยากอย่างที่คิดเลยนะคะ เพียงแค่ใส่ใจในรายละเอียดเล็กน้อย ดังต่อไปนี้ค่ะ เรื่องที่1 ถ้าหากว่าเข็มม่วงเขาได้รับแสงแดดจัดเต็มวัน ต้นก็จะเติบโตดี ออกดอกเยอะ มีสีสันสดใส หากปลูกในที่ร่มรำไร อาจจะทำให้ต้นไม่ค่อยออกดอก หรือว่ามีดอกสีซีดได้ค่ะ ข้อ 2 การรดน้ำอย่างสม่ำเสมอ แต่ระวังอย่าให้น้ำขัง เพราะอาจทำให้รากเน่าได้ค่ะ ข้อ 3 ต้นเข็มม่วง เขาชอบดินร่วนที่มีการระบายน้ำดีนะคะ และต้องมีธาตุอาหารที่เพียงพอสำหรับการเลี้ยงดูต้นดอกใบนะคะ ธาตุอาหารควรจะสมบูรณ์ค่ะ แล้วดอกมันจะสะพรั่ง ข้อ 4 ควรให้ปุ๋ยอย่างสม่ำเสมอค่ะ เพื่อบำรุงต้น แล้วก็ส่งเสริมการออกดอก เช่น ปุ๋ยสูตรเสมอ อย่างเช่น สูตร 15 15 15 ให้ทุกๆ 1-2 เดือนนะคะ เพื่อบำรุงต้นให้แข็งแรง ปุ๋ยสูตรตัวกลาง และตัวท้ายสูง เช่น สูตร 12 24 12 หรือว่า 8 24 24 ให้ในช่วงก่อนและระหว่างที่ต้นกำลังออกดอกค่ะ เพื่อกระตุ้นการสร้างดอก และทำให้ดอกมีสีสันสวยงาม ควรใส่ปุ๋ยตามอัตราส่วนที่ฉลากแนะนำนะคะ และรดน้ำตามหลังจากที่ใส่ปุ๋ยแล้วทุกครั้งค่ะ ข้อที่ 5 รู้ไหมคะ ว่าการตัดแต่งกิ่งเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้ต้นเข็มม่วงมีทรงพุ่มที่สวยงาม และกระตุ้นการแตกกิ่งใหม่ ซึ่งนั่นเป็นการนำมาสู่การออกดอกที่มากขึ้นด้วยนะคะ และเจ้าเข็มม่วงเนี่ยนะคะ เราสามารถที่จะตัดแต่งทรงพุ่มให้เข็มม่วงเป็นทรงกลม หรือว่าทรงอื่นๆตามที่เราต้องการได้ด้วยนะ เนี่ยดูสิบำรุงดีๆก็ได้ดอกใหญ่ๆนะคะ สีก็สวยด้วย กราบขอบคุณสำหรับการกดติดตามรับชม ไลค์แชร์ และทุกคอมเมนต์ sarathai ขอกราบขอบพระคุณนะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่เพิ่งเข้ามายังไม่ได้กดติดตาม โปรดกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ อย่าลืมนะ ตรงนี้จะเป็นการปักชำแล้วนำมาใส่กระถางที่ใหญ่หน่อยนะคะ ส่วนเมื่อต้นคลิปเนี่ยจะเป็นกระถางจิ๋ว เพราะจะทำต้นไม้จิ๋วค่ะ สวยๆแบบเนี้ยสามารถที่จะปลูกใส่กระถางก็งาม หรือจะปลูกเป็นแนวรั้ว แนวทางเดินเนี่ย โอ้โห สวยสว่างไสวมากนะ